ขี่ไปอีกนิดนึง เพื่อหาจุดฟาร์มเหล็กต่อ
ไอซอยนั้นไม่มีเหรอ ซอยนั้นอะ ไอซอยเมื่อวานอะก่อนที่จะออกกันอะ
ซอยเมื่อวานมีนะแต่
น้อยเหรอ
ไม่อยากเข้าไปอะว่า มันเหมือนจะมีคน เหมือนมีคนจ้องเราอยู่ไงไม่รู้
เหมือนมีคนจ้องเอ้ย 7K เอาอะเรามีคนมีเซนส์แล้วฮะอันนี้คือตะจิตสัมผัสใช่ไหม
I'm here
โดนปะปิรันย่าไล่ขบเมื่อกี้เนี่ย สองตัวเลย
ฆ่ามันยัง
ฆ่าไม่ได้เลย แต่ยิงนัดเดียวไม่ตายว่ะเหมือนมันถึกกว่าทุกตัวเลยว่ะ
เฮ้ยไอตัวนี้ ไอตัวนี้เจ็ด
ผมฆ่าวีเวอร์ได้นี่ว่ะ ได้ขนมัน เฮ้ย เอาเฮ้ย มองไม่เห็นวะ
เฮ้ยอะไรพังวะ
มองไม่เห็นวะมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยอย่าวิ่งไปบ้านดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โอ้ เฮ้ยมันตีตู้พัง
<laughs> ใช่บอกแล้วว่าอย่าวิ่งไปบ้าน
เฮ้ยของในตู้เยอะด้วย ตีเหี้ยอะไรวะนะ
แม่งถึกจังวะ
เฮ้ยของในนั้นเยอะด้วย สัตว์
เออตายสักทีเถอะ เฮ้ยเจอทีเล็กแล้ว
ไหนอยู่ไหนวะ
มันงาบกันอยู่อ่ะ เฮ้ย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 
ตัว อะไร
ฆ่าไอ้นี่ดิ
ไอ้ที่ชนเขาเนี่ยนะ
ใช่ เออ มันไล่ชนชาวบ้านไปทั่วเลย
แกจะฟาร์มอะไรแถวนี้ปะเนี่ย
ไม่น่าจะมีละ
โอเคจะออกละ เออไม่มีตู้ตรงนี้ก็ดีอย่างนะมองเห็น เฮ้ย อย่าบอกนะว่า
ว่า
น้ำตรงนี้ตื้นเกินไปไม่ได้ ใช่ไหม
ใช่มันตื้น ไม่ได้
โอ้ ติดเลยอ่ะ
เลี้ยวก็ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่เลี้ยวติด
ติดหินป่ะ นี่ไงติดหินเนี่ย
เหรอ ไหนหินอยู่ตรงไหนวะ
ใช่ ตีหินเอาก่อน
เออตีหินออกหมดนี่เลย <laughs> หมดเนี่ย เนี่ยก้อนนี้เลย
ตีมันตีมัน อย่าไปตีบ้านก็พอ
เรียบร้อย โอเคไปได้ ติดหินก้อนใหม่อีกเปล่าวะเนี่ย โหไอ้เหี้ยครั้งนี้อยู่กลางเลยว่ะ
เออจะออกทางนี้ใช่ไหมเอาชนหินอีกกู
เอา มัน เอาหินออก
ตีหินออกที่ เกะกะใช่ไหมด้วย
<laughs>
เกะกะไปทุกอย่างเลยอะไรวะเนี่ยติดก้อนใหม่ปะเนี่ย
เนี่ย ไปเนี่ยพี่ตาออกซ้ายเนี่ยเส้นซ้ายเลย
โอ้เฮ้ยติดเลยนักหนาวะเนี่ย
<laughs>
จะได้ไปไหนไหมเนี่ยวันเนี้ย
จะติดบ้านบีเวอร์อีกปะเนี่ย
เออว่ะ
ติดไหม
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
ไม่ติดก็ขโมยไม้มาสักกอง
บีเวอร์เขามีแต่สร้างเป็นเขื่อนไม่ใช่เหรอวะทำไมอันนี้มันสร้างแค่กระจุกเดียว
บีเวอร์สร้างเป็นเขื่อนเลย
เป็นเขื่อนกั้นน้ำมาส่วนมากบีเวอร์มันจะสร้างเป็นเขื่อนเลยนะอ้าวออกไม่ได้อีกวะเนี่ย อย่าบอกนะว่าน้ำตื้น
ได้ไหม
น้ำตื้นจริงออกไม่ได้
โอ้ยบักห่ามึงเอ้ย
ต้องกลับทางเก่าอันนั้นเหรอวะ
ต้องรอน้ำขึ้นใช่ไหมเนี่ยหรืออะไร
ชาตินี้เราเจอถ้ำไหมเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรหางยาวๆจะบอกว่าทีเล็ก
ไหน ตัวเหี้ยหางยาว
หน้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ไอตัวนี้นี่หว่าชิบหายแล้ว
ไหนวะ
อยู่ซ้ายมือเนี่ย
ซ้ายมือ อ๋อต้องยิงแล้วแหละ
อย่า <laughs> อย่ายิงมัน จะเผื่อข้างหน้าเอาทางตันทำไงนั่นไงกูพูดถึง ก็ตันจริงๆ ใกล้มันไม่ได้เลยตัวเนี้ยเราต้องทำกับดักล่อมันนะ เฮ้ยหรือจะฆ่ามัน
เออว่ะ กับดักวางแล้วก็
พี่มีแท็บอยู่นะ
โอเคโอเค
เอาไหม แต่ต้องล่อมาฝั่งนี้นะอย่าไปใกล้บ้านนะ เดี๋ยวพี่วางแท็บก่อนเดี๋ยวรอให้แท็บกลางก่อนนะค่อยไปนะ
ดูตัวแม่งใหญ่เหี้ยๆเลยเนี่ย
ใหญ่มากมีไทรเซราทอปเหล็กด้วย วางอันเดียวไม่น่าพอต้องวางสองอัน แม่งตีชาวบ้านไปทั่วเลย
มีที่ว่าคล้าย มีตัวที่แบบคล้ายนกนะที่มันอยู่ในป่า
โอเคกลางละ
เดี๋ยวเป็น sniper ว่ะ ต้องอยู่ต้องคนละที่ซะหน่อยละ โอเคนะเอายัง
เอา เออยิงหัวแม่งเลย มา อืม ติดแท็บกูนั่นแหละ ตีตี
เข้าหัว
เอ้ยติดอีกแท็บหนึ่ง
นี่เข้าหัว
เออตาย สะเทือน
ตัวนี้มันชื่อเหี้ยอะไรวะ
ดีนะมันเวลแค่60ไม่งั้นมึงเออ
ตัวนี้มันชื่อ
ถ้าเวลเป็นร้อยมึง
สไปโน
ไปโน่เหรอ
ใช่
เฮ้ยทำไมตัวนี้มันดุจัง
ต้องเอา เรือไปซ่อน
อ๋อ เอา แล้วกูก็ มาสตันอะไรในน้ำล่ะเนี่ย
เอ้ยมีสตันในน้ำด้วยเหรอ
เออ ตายปลาแดกกู
ปลาแดกเหรอ
เสียช่วยหน่อย
ปลาแดกนี่คืออะไรปลาร้า
ในน้ำเนี่ย เออใช่ ตายกูตายแน่ อะไรว่าโดนไทรเซราทอป
เฮ้ย
เดี๋ยวขับเรือเลย ยังเรามาขับเลย เย่ขึ้นไปข้างบน
อ๋อขึ้นจัง
โอเคขึ้นละ ปิดประตูด้วยยุงเข้า
อยู่ชั้น3ก็บินได้นะ
<laughs> บินออกนอกหน้าต่างเหรอ
<laughs> ใช่อยู่ๆไปก็ปลิวออกเลยอะ
โคตรโหดเลย
ใช่ลองนี้ไหม ผมนึกว่ามันจะเป็นหินซะอีกมันเป็นป่าเนี่ย มันเป็นป่าโกงกลางอะนึกว่าแต่มันจะเป็นหินอะอย่างนี้มันก็จะซ่อนเรือได้ปะวะ
มันเตลิดมาแล้วนะไอช่องที่ว่าน่ะ
เหรอ
ใช่
ไม่มันอยู่ตรงนี้อยู่ช่องนี้ไอช่องที่ว่ามันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเรากำลังจะเข้าไป
อ๋อจะช่องแคบใช่ไหม
ที่ว่ามันเป็นช่อง ที่ว่าต้องมุดเข้าไปหน่อยอะไรเงี้ย ใช่ปะวะ มันแม่นไหมนี่
นั่นน่ะสิ มันแม่นบอ
เหมือนจะไม่ใช่ว่ะเหมือนจะต้องไปอีก
มันแม่นบอเอา
เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อน
โอเคเครื่องนี้ครับได้ละ
เออว่ะตรงนี้จริง
เครื่องพลันช์
ตรงนี้จริงด้วยแต่ว่ามันไม่ใช่หินว่ะ ปลาเปรัญญาก็เยอะชิบหายมันเป็นป่าโกงกลาง
มันคืออะไร
เอ้ยงูโอ้ยงูกัดโอ้
อันเราว่าค่า
ไอ้โอ้ยตกน้ำ
เฮ้ย งูเหรอ
งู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  งูงูกัดบ้านงูกัดบ้านงูกัดบ้าน
เอามันออกเอามันออกลอกมันออกมา
งูเหี้ยอะไรเนี่ย
โบอาโบอา
โบอาเหรอโบอาเหรอ
อ้าวโบอาตายแล้ว
โอ้โห
ให้อะไรมาวะ
มีแผ่แม่เบี้ยด้วยโบอาแผ่แม่เบี้ยได้ด้วยเหรอ
ให้แต่หนังกับเนื้อ
โอ้
โอ้โหมันยังมีอีกนะในน้ำอ่ะ
เหรอ
ใช่ยังไม่หมดหนุนพะวาบพะวาบพะวาบเอ้ยกบเหรอวะ
อันนั้นกบอันนั้นกบ
กบเขียด
ต้องยิงกบเขียดละ
เฮ้อเฮ้อ
นี่ โอ้ย
ตายละตายละ
ติดพิษ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเต็มเลยมาเต็มเลยโอ้ นี่ไง กบเขียดกบเขียด
อ้าว ยังไม่ตายเหรอวะเนี่ย เออตายสักทีเถอะ
เฮ้ยไดโนเสาร์อะไรวะน่ะ
ไอ้อะไรนะ
สีชมพูสีอะไร
หลากสี อ้าวไอ้เจดหลับ
เฮ้ย สลบช่วยด้วย
อ้าวอะไรยัดในตัววะ
แบกเข้าบ้านหน่อยแกอุ้มหน่อยอุ้มเข้าบ้าน อุ้มเข้าบ้านที่ อันนี้คือแกอุ้มผมอยู่ใช่ไหม
ใช่อ้าวหลับเหมือนกันแล้วทำไมเพลงมันบิ้วจังวะเนี่ย ใครไปทำอะไร
เฮ้ยเสียงอะไรตีเรือวะ
เออเสียงเหมือนกบเลยอะ
ใช่ตีเรือตรงไหนวะ
ข้างหลังปะ
เห็นไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ มันตัวอะไรวะปลาไหลไฟฟ้า
โอ้ยปิงเหรอ
ไม่ใช่ปลาไหลไฟฟ้า ตัวมันเล็กมาก
ตีให้หน่อย
เดี๋ยวนะ ตัวอะไรอ่ะ
ปิง
เหรอ
ใช่พี่มันเอามาออกไม่ได้ด้วย
เอาเดี๋ยวกำลังจะออก
เออออกละ
ออกแล้ว อ๋อเมื่อกี้นี่มันปิงเหรอเนี่ยเอ้ย
ใช่ปิงมันเกาะ
นึกว่าแต่ปลาไหลไฟฟ้าไอ้เหี้ยตัวเบลเลอร์เลยตัวเท่าแก
เราไปจากที่นี่ดีกว่า เฮ้ย อะไรมันตีปะ
ปลาปิรันย่า
เอาเป็นยามาเต็มเลยอะ
เออ
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะหมาเหรอน่ะ เสือชิบหายแล้วเจด
ไหนวะ
ขึ้นเรือขึ้นเรือเร็วเดี๋ยวมันหลุดออกมาได้มันจะมากัดเราแล้วเนี่ย หรือจะฆ่ามันดีวะ
อยู่ในนั้น อยู่ในนั้นน่ะเหรอ
นู่นมันวิ่งอยู่ตรงภูเขานะตรงต้นมะพร้าวข้างหน้าวิ่ง
เวลเท่าไหร่อะ
วิ่งวนอยู่ไม่รู้เหมือนกัน มันมาแล้วยิงไปก่อนเลยเจดออกจากบ้านออกมาจากบ้าน หนีป่ะ จะตายจะตายเอาแม่งวนมา เออ
เวล45
มันได้อะไรวะมันดรอปอะไรวะ
เหี้ย เสือกีตาร์
ใครอ่ะ ไอ้ยใครวะน่ะเอาหายไปแล้ว
ตามมาเหรอ
ใช่
ว้าไดโนเสาร์เหี้ยอะไรเยอะเต็มเกาะเลยวะ
ใครอ่ะจะบอกว่าแอดมินเหรอ
ยังไม่ไปเหรอ
เนี่ยมันอยู่ตรงบ้านเราอะ
มันวาร์ปมาใช่ไหม
ไม่ มันบินมา
ปาร์ตี้บอกเข้าแก๊งมันไหมอะไรเงี้ย ไม่งั้นผมจะยิงมันแล้วนะ
เรา ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้ไอ้เหี้ยกูเกือบยิงมึงแล้ว กูไม่เห็นมังกรมึงเฉยๆแต่ตอนนี้กูเห็นมังกรมึงละ
เจ็ดจะไหนวะไม่มายัง
กำลัง
แม่งปืนไม่มีกระสุนถ้าปืนมีกระสุนยิงมันละ
ปีนไม่มีกระสุนน่ะ ยิงถูกก็ตายอ่ะ
ปืนไม่มีกระสุน ยิงถูกยังเพียด
ไม่ใช่ยิงถูกยิงเพียดหรอกพูดถูกพูดเพียดอ่ะตอนเนี้ย
ไปไดโนเสาร์
โอ้ไดโนเสาร์ก็พอไดโนเสาร์เว้ยแมงป่องก็พอแมงป่องเว้ยนกก็พอนกเว้ย
เอามันวิ่งหนีอะไรวะนะ
หนีเราเดี๋ยวมันเห็นเรามานะเห็นไหมเนี่ย
ไม่หรอวะ ยิงแมงป่องตัวนี้ได้ไหมเสือเจเสือยิงยิงเจเสือข้างหลัง ตายไหม
ไอ้เหี้ยลูกหมด
ถ้าไม่ตายเราตายนะ โอ้โห
โอเคไม่สามารถที่จะไป ยิงไอ้พวกเคียดูได้แล้วหมดไปกับเสือแล้ว
เฮ้ยทำไมอันนี้มันเป็นแสงสี ขาวๆลุงๆวะ รอตารอใจละเดี๋ยวกูก็ไปอีกซะหรอก้
โอ ย เอ้ยอันนี้แสงสีน้ำเงินว่ะ
ไหนวะ
อยู่ตรงชายหาดอะแกเห็นไหมนะ
อ๋อ อ๋อข้างใกล้ๆงั้นเราขี่ไปดู
เอาสโคปส่องก่อนไหมเผื่อแบบแมงปงแมงป่องเสือเหี้ยอะไรอีก
โอเคทางตันละ
เอาเรือจอดไว้แถวเนี้ย
จอดฝั่งนี้จอดฝั่งนี้ดีกว่า แต่ไม่งออกไม่ได้
หินมันรีใหม่เหรอหินขึ้นใหม่เหรอ เราเตะ
ใช่เห็นมันรี ติดอีกแล้วบ้านกูติดอีกแล้ว
ติดอะไรอ่ะ
ติดหิน ออกไม่ได้แล้วอ่ะเจด
เดี๋ยวเอา
สงสัยเราจะอยู่นี่ถาวรละ
ไดโนเสาร์มาดันเดี๋ยว
มันไม่ดันนะเดี๋ยวมันจะตีอะดิ แถวไหนวะมันจะมีอะเจด
มานี่มานี่ตามมา
ไหน อ๋อฝั่งนู้นเหรอ
โอเคพอถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เรามองหาช่องเล็กช่องน้อยเลยว่าตรงไหนเนี่ยพอที่จะเอาตัวเราเนี่ยยัดเข้าไปได้ ระวังโดนด้วยนะ
มีโดรนด้วย
มี
หมอกหนาจัง
มันอยู่ไอ้นี่เลยมันอยู่แบบว่าเป็นหน้าผาอยู่แถวแถวหน้าผาเลย แถวนี้ก็หน้าผาเยอะเนี่ย
ใช่มันหมอกทำไมวะเนี่ยกูงง <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้
<laughs>
ใช่ปกติก็หายากอยู่แล้วมันหายากกว่าเดิมอีก
มีไฟฉายวะล่ะ
ไม่มีอะดิ อ้าวหิวน้ำอีกกู
มีกระติกสนามปะเนี่ย
ไม่ได้ครับ นี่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 เจอละ
เจอแล้วใช่ไหมไหนก็อยู่ไหน
อันนี้อันนี้ เห็นไดโนเสาร์อันนี้ปะหลังไดโนเสาร์ตัวเนี้ย ที่มันเดินอยู่เนี่ย
อ๋อ โอเค เออนี่ไง เอาไอ้เหี้ยแล้วกูหิวน้ำอะไรวะเนี่ย พี่ตาเราต้องวิ่งกลับไปกินน้ำปะเนี่ย
ในนี้น่าจะมีน้ำข้างล่างอ่ะ
เจ็ดเค อะไรเนี่ย
ใครมาวางเครื่องอะไรไว้ก็ไม่รู้
อันนี้คนสร้างเหรอ
นี่ไงคิตตัน คิตตันหล่นในหัวก็ด้วย น่าจะคนนะ
แสดงว่ามีคนรู้แล้วเหรอเนี่ยว่าที่นี่มีถ้ำอ่ะ
ข้างล่างมีน้ำไหมเหรอวะ ช่างแห้งแล้งอะไรชะนี้
ไอเห็ดพวกนี้นี่มันโอ้โหอะไรวะเนี่ย นี่ไง
โอ้นี่ไงน้ำ
โดดลงเลยหิวน้ำ
<laughs>
ด้วยความหิวน้ำ
ลึกซะด้วย
ไอ้เหี้ย
ปลาปัญญา
โจ อู้อู้อู้อุ้ยอู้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 พี่ตาช่วยด้วยพี่ตา
แมงปอง <laughs> จระเข้นะ
ไอ้เหี้ยเออ
ไม่ต้องสืบเลยว่าจะรอดหรือเปล่า
โอ้โห